ถ้าหากว่าเราเข้าใจช่องของเราก็จะเปิดค่าการมองเห็นได้ดีนะคะ มีหลายพฤติกรรมเลยที่วันนี้เราอาจจะยังทำอยู่ แล้วก็ยังไม่เข้าใจนะคะ ว่าถ้าเรายังทำพฤติกรรมเหล่านี้อยู่ ช่องของเราก็จะถูกลดค่าการมองเห็นลงนะคะ อย่างเช่น การที่วันนี้เราเข้าไปค้นหาที่แว่นขยาย ถามว่าทำได้ไหม ทำได้นะคะ ถ้าทำไม่ได้เขาก็คงจะไม่มีเครื่องมือนี้ให้แน่นอนนะคะ ทำได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าเราทำแบบหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ถึงสี่ครั้งอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ปกตินะคะ แต่ถ้าหากว่าเราทำอยู่แบบเนี้ย ถี่ๆ รัวๆ แล้วก็ซ้ำๆ ยกตัวอย่างเช่น พี่ปูไข่ไปเอาชื่อเพื่อนมา แล้วก็ไป search ที่แว่นขยาย <laughs> พอ search เข้าไปแล้วอะ ยังไม่ทันที่จะได้เข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเลยนะคะ คลิปก็ยังไม่ได้ดูเลย โพสต์ก็ยังไม่ได้ดู ไม่ได้หัวใจ ไม่ได้ให้คอมเมนต์ หรือไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์อะไรเลยอะค่ะ แล้วเราอะก็รีบกดติดตาม เราก็ทำแบบเนี้ย แล้วก็รีบออก ออกไปก็ไปหาชื่อเพื่อนคนใหม่มา มาค้นหาที่แว่นขยายอีก แล้วก็ไม่ปฏิสัมพันธ์ ทำรีบทำรีบเข้ารีบออก ซึ่งการทำพฤติกรรมเหล่านี้ก็จะเข้าข่ายในเรื่องของพฤติกรรมของ robot หรือว่าสแปมนั่นเองค่ะ พฤติกรรมอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เราทำแบบรัวๆ เร็วๆ ตรงนี้ถือว่าไม่โอเคนะคะ เพราะจะมองว่าเป็นอะไรที่ไม่เป็นธรรมชาตินะคะ ถึงแม้ว่าเราจะทำเพราะความเคยชินก็แล้วแต่ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ อย่างเช่นเราโพสต์ใช่ไหมคะ โพสต์คลิปของเรา โพสต์คลิป โพสต์รูปนิ่งหรืออะไรก็แล้วแต่ของเรา แล้วเราก็ชอบแชร์ขึ้นไปที่สตอรี่ อันนี้คือเป็นเรื่องที่ถูกต้องอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าพี่ปูไข่โพสต์เสร็จ พี่ปูไข่ลงคลิปเสร็จ พี่ปูไข่ก็มักที่จะชอบแชร์ขึ้นไปที่สตอรี่นะคะ อยู่แล้ว แต่เราจะต้องไม่แชร์แบบถี่ๆ รัวๆ แล้วก็เร็วๆ นะคะ ไม่ใช่ว่าโพสต์ 10 โพสต์ก็แชร์ไปทั้ง 10 โพสต์ โพสต์ 10 คลิปก็แชร์ไปทั้ง 10 คลิป ไลฟ์สดเขาก็ระบบก็จะแชร์ขึ้นไปให้อัตโนมัติอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะอย่างนั้นน่ะ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นแบบถี่ๆ รัวๆ เร็วๆ ซ้ำๆ แบบเนี้ย ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เป็นธรรมชาตินะคะในเรื่องของการใช้คำพูดหรือแม้แต่การคอมเมนต์นะคะ ตรงเนี้ยเราอาจจะใช้คำพูดเดิมๆ ในการคอมเมนต์นะคะ ทักทายเพื่อนๆ นะ อย่างเช่น สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เยี่ยมมากค่ะ แบบเนี้ยค่ะ เร็วๆ รัวๆ ซ้ำๆ เพราะว่าบางทีอะเรายังไม่รู้เลยว่าคลิปอะนำเสนอเกี่ยวกับเนื้อหาอะไรอย่างเงี้ย เราเข้าไปเราก็สวัสดีค่ะ เจอคลิปไหนก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เงี้ย หรือแม้แต่ใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาพูดคุยทักทายกับเราที่ในคลิปในโพสต์ในไลฟ์ของเรานะคะ เรายังไม่ได้ทันอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนเลยบางทีอะ เราก็ไปตอบ ขอบคุณค่ะ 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 แบบเนี้ยค่ะ เป็นพฤติกรรมที่เร็วๆ รัวๆ ค่ะ เพราะพี่ปูไข่มองว่ามันเข้าข่ายเกี่ยวกับเรื่องของ robot หรือว่าสแปมนะคะ ตรงเนี้ยถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เป็นธรรมชาตินะคะ จะทำให้ช่องของเราถูกลดค่าการมองเห็นลงค่ะ เวลาที่เราเล่นอยู่หน้าฟีดนะคะ แล้วเราเจอคลิปเจอโพสต์ของเพื่อนๆ หรือว่าของใครก็แล้วแต่ รู้จักหรือไม่รู้จักก็แล้วแต่ ตรงเนี้ยส่วนตัวพี่ปูไข่แล้ว พี่ปูไข่ก็จะเลือกที่จะมีปฏิสัมพันธ์ทั้งหมดเลยนะคะ โดยที่ไม่เลือกนะคะ อาจจะชอบไม่ชอบ ถูกใจไม่ถูกใจ พี่ปูไข่ก็จะไม่เลื่อนผ่านค่ะ พี่ปูไข่ก็จะจอดดูแล้วก็คอมเมนต์นะคะให้สอดคล้องกับเนื้อหาต่างๆ ที่เพื่อนๆ ได้นำเสนอออกมานะคะ ตรงเนี้ยพี่ปูไข่จะไม่เลื่อนผ่านค่ะ จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นคลิปเป็นโพสต์หรือว่าเป็นไลฟ์นะคะ ถ้าพี่ปูไข่เจอ พี่ปูไข่จะไม่ทำพฤติกรรมแบบเลื่อนคลิปนะคะ ผ่านเลื่อนผ่านเลื่อนผ่านอย่างเงี้ย เพราะว่า Facebook อะค่ะ เขาเป็นสังคมที่ต้องการให้เรามีปฏิสัมพันธ์กัน สื่อสารพูดคุยแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะคะ ตรงเนี้ยแต่ถ้าถามว่าปัดได้ไหมปัดได้นะคะ แต่ต้องไม่ใช่แบบว่าปัดทิ้ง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 อะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะคะ ถ้าเป็นพฤติกรรมแบบนี้ไม่โอเคนะคะ เพราะว่าระบบเขาก็จะจดจำนะคะว่าเราไม่ชอบมีเพื่อนมีสังคม เราไม่ชอบการมีปฏิสัมพันธ์กับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และนั่นแหละเวลาที่เราลงคลิปลงโพสต์ลงไลฟ์ไปทำไมเราถึงไม่มีการเข้าถึงที่ดี ไม่มีใครมาให้หัวใจคอมเมนต์หรือมาปฏิสัมพันธ์กับเรา เพราะว่าระบบเขาก็จะจดจำนะคะว่าเราอะไม่ชอบที่จะมีปฏิสัมพันธ์ ไม่ชอบที่จะมีเพื่อนนะคะ ตรงเนี้ยจะสัมพันธ์กันนะคะ เพราะอย่างนั้นแล้วพฤติกรรมในการเลื่อนผ่านหน้าฟีดตรงเนี้ยพี่ปูไข่ก็จะไม่เลื่อนผ่านนะพี่ปูไข่ก็จะมีปฏิสัมพันธ์กับทุกคนที่พี่ปูไข่พบเจอ โดยที่ไม่เลือกปฏิบัติค่ะ เพราะพี่ปูไข่มองว่าเราเข้ามาอยู่ตรงนี้เรามีจุดประสงค์หรือว่ามีเป้าหมายเดียวกัน ถึงจะถูกใจหรือไม่ถูกใจ ตรงนี้พี่ปูไข่ก็จะอยู่จอดดู แล้วก็คอมเมนต์ให้ตรงกับเนื้อหาที่พี่ปูไข่ได้ดูมานะคะ ตรงเนี้ยว่าระบบชอบให้เรามีปฏิสัมพันธ์ พูดคุยโต้ตอบสื่อสารแลกเปลี่ยนกัน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดี เวลาที่เราลงคลิปลงโพสต์หรือว่าไลฟ์สดช่องของเราก็จะไม่เงียบเหงาอีกต่อไปแล้วนะคะ เอาจริงๆแล้วนะคะ ถ้าเราต้องการให้หน้าฟีดของเราลื่นไหล หรือว่าต้องการที่จะให้ช่องของเราเปิดค่าการมองเห็นหรือเข้าถึงที่ดีที่สุดเลย ก็คือ เราต้องใช้เครื่องมือของ Facebook ให้ครบเลยในแต่ละหนึ่งวัน ไม่ว่าจะเป็นโพสต์รูปนิ่งแชร์ไปที่สตอรี่ลงคลิป reel ลงคลิปสตรีมตรงช่องของคุณคิดอะไรอยู่ ว่างก็ไลฟ์สด มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆครีเอเตอร์หาเวลาตอบคอมเมนต์ใต้คลิปใต้โพสต์ใต้ไลฟ์ของตัวเอง สิ่งนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะเป็นการมีปฏิสัมพันธ์ที่ถูกต้องในช่องของตัวเองตรงนี้ถือว่าสำคัญที่สุดเลยนะคะ และก็เราจะต้องพัฒนาเจ้าของ เรียนรู้ลงมือทำทำไม่หยุด เรียนรู้ไม่หยุด ไม่ล้มเลิก ไม่ท้อท้อใจ ยังไงเราก็จะได้เห็นความสำเร็จของเจ้าของแน่นอนนะคะ การที่เรามีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของระบบ ตรงนี้จะช่วยในเรื่องของช่องเปิดค่าการมองเห็นได้ดี หน้าฟีดลื่นไหล แต่ทั้งหมดเราก็จะต้องทำความเข้าใจในเรื่องของกฎต่างๆ ที่เราเข้ามาอยู่ใน Facebook ด้วย เพราะว่า Facebook เป็นสังคมที่ใหญ่ ใครอยากทำอะไรก็ทำแบบนี้คงจะวุ่นวายน่าดูเลยนะคะ ต้องเคารพกฎกติกาด้วย กฎมาตรฐานชุมชน เกณฑ์การสร้างรายได้ แล้วก็พาร์ทเนอร์ตรงนี้สำคัญมากเลยนะคะ และก็ใช้เครื่องมือของ Facebook ให้ครบในทุกๆวัน มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนครีเอเตอร์ตอบคอมเมนต์ใต้คลิปใต้โพสต์ใต้ไลฟ์ของตัวเองด้วยและเข้าใจระบบตรงนี้ช่องของเราก็จะค่อยๆเติบโตขึ้นในทุกๆวันแน่นอนค่ะ คลิปนี้พี่ไข่ขอตัวก่อนนะคะ และเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย